สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล FA Cup อังกฤษรอบแรกประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เซาท์ชิลก็แพ้ฟอเรสต์กรีนไป 0-2 แบรดฟอร์ดแพ้ฮาโลเกต 0-1 โบตันแพ้กับบาร์นสลีย์ไป 1-2 AFC ฟลินต์ก็เสมอกับกิลลิงแฮมไป 1-1 บาร์เนตเสมอกับเชลฟอร์ดไป 1-1 บาโลแพ้ให้กับแมนฟิลด์ทาวน์ 0-1 บอแฮมวูดเอาชนะอีทลีสไป 3-1 บริสตอลโรเวอร์ก็เอาชนะโรชเดล 1-0 เบอร์ตันอัลเบียนเอาชนะนีทแฮมมาร์เก็ตไป 2-0 บัคสตันก็เอาชนะเมอร์ทิลทาวน์ไป 2-0 คาร์ไลล์ยูไนเต็ดเฉือนเอาชนะไทเมียโรเวอร์ไป 2-1 ชาลตันก็เปิดบ้านถล่มโควิลทาวน์ไป 4-1 เชลแนมแพ้ให้กับอัลเชิร์ตไป 1-2 เชสเตอร์ฟิลด์ก็เฉือนเอาชนะนอร์ทแฮมป์ตันไป 1-0 ชิปเพแนมก็เฉือนเอาชนะลิงคอล์นซิตี้ 1-0 คาวลีทาวน์แพ้อัคลิงตันสแตนเล่ไป 1-4 ครูอเล็กซานดราเอาชนะเลตันโอเลียน 1-0 ดอนแคสเตอร์โรเวอร์แพ้คิงลินทาวน์ไป 0-1 เอฟฟีเฉือนเอาชนะฮาลิแฟกไป 2-1 ฟลีตวูดเอาชนะออกฟอร์ดไป 3-1 เกตเฮดก็แพ้กับสตีเวนเอต 2-3 กริมสบี้ทาวน์ถล่มพรีมัสไป 5-1 ไมเดนเฮดก็แพ้ดักเกนแนมไป 0-1 เอ็มเคดอนถล่มทัวร์ทันทาวน์ไป 6-0 นิวพอร์ตเคาน์ตี้เอาชนะโคเชสเตอร์ 2-0 ปีเตอร์บอโลเสมอซาฟอร์ดซิตี้ 0-0 พอร์ตเวลแพ้กับเอ็กเซเตอร์ 2-3 ชิลส์เบอรี่ทาวน์เฉือนเอาชนะยอร์กซิตี้ไป 2-1 ซาลิฮูมัวก็เสมอกับฮัตลีพูลไป 2-2 สต็อกพอร์ตถล่มเอาชนะสวินดอนไป 4-0 ซัตตันยูไนเต็ดแพ้ให้กับฟานโบโล 0-2 เวมัสก็เสมอกับวิมเบิลดันไป 1-1 ส่วนวีคอมก็แพ้ให้กับวอร์ซอไป 0-2 เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกาก็จะมีเร็กซ์แฮมเปิดบ้านเจอกับโอแดม เคอร์ซอนพบกับแคมบริดจ์ยูไนเต็ด วอลกิ้งพบออกฟอร์ดยูไนเต็ดและทอร์คีก็จะพบกับดาร์บี้เคาน์ตี้ส่วนคืนมันเดย์ไนท์ครับมีอีกหนึ่งคู่แบล็กเนลทาวน์จะเจอกับอิปสวิชทาวน์